สวัสดีค่ะ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเราก็ได้ทำการ clean up ห้องนอนป้าแม่ใช่ไหมแล้วก็ย้ายของจัดของเข้าอะไรเรียบร้อยแล้ว มาวันนี้นะคะ ห้องนี้เสร็จแล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะป๊า
ห้องทำงาน
เรียกว่าห้องทำงานแล้วกันนะ
เรียกว่าออฟฟิศเลยไหมออฟฟิศ
ออฟฟิศ
แต่นั่งอยู่สองคนนะ
ก็คือ นั่งออฟฟิศตอนแรกวันนั้นที่ป๊าป๊ามาถามว่าเอ้ยนี่โต๊ะประชุมเหรอหรืออะไรใช่ไหมก็คือว่าอันนี้เสร็จแล้วก็เก็บสีช่างก็เพิ่งเก็บสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราเริ่มมาทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะขนของย้ายเข้า
แล้วของอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวพาไปดู
ฮะ
อย่าตกใจนะนี่โหเกี้ยงๆอย่างนี้ใช่ไหมช่องเชิงเยอะเลยอ่ะน่าจะใส่ของได้เยอะใช่ไหม
อะไร อืม
<laughs> ตัดแล้วสะดุด ห้องนี้ยังไม่เสร็จนะตรงนี้
เสร็จแล้ว
อ๋อเดี๋ยวต้องขนของลงไปแล้วจะเสร็จ นี่นะ ไม่ใช่แค่นี้ <laughs> เลื่อยมาเรื่อยมา แค่นี้
นี่คือของที่ขนมาจากบ้านเก่า
เรือมันเยอะมาก แล้วมันมีส่วนที่แบบไม่เอาทิ้งที่วันนั้นแบบว่าไปรื้อของที่บ้านเก่าแล้วก็แบบว่าท้อแท้มากแล้วก็แบบ อันนี้ตัดใจทิ้งไปเขาเรียกว่า how to ทิ้งใช่ไหมมันต้องตัดใจทิ้งอะบางอย่างก็ไม่อยากจะทิ้งอะแต่ก็ต้องทิ้งไปอะไรเงี้ย
เฮ้ย แม้วันนั้นที่ไปถ่ายบ้านเก่าอ่ะอันนั้นคือแค่สัก10%
ใช่ไออันนี้มันคืออยู่อีกโซนหนึ่งซึ่งมันเยอะมากขนรถกระบะอ่ะ3
วันหลังมาอีกรอบนึงไม่ได้ถ่ายให้ดู เนี่ย
รอบ3 รอบนะแล้วให้คนมาช่วยขนทั้ง4 คนเนี่ยคือมันเยอะมากแล้วก็แบบ
เป็นร้อยๆกล่องเลยแบบนี้กล่อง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 
มันมีกล่องๆเยอะมากแล้วเดี๋ยว
แล้วที่สำคัญเอามาเกินด้วย
คือมันจะมีส่วนที่เรากะว่าจะไว้บ้านโน้นก่อนยังไม่เอามาเพราะมันยังไม่มีที่เก็บหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าคนขนคือคน <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง
ขนเพลิน
หมดเลยแล้วแบบ
เนี่ยพวกเนี้ยไม่เอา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 
จะแยกยังไง เยอะมากที่จะไม่ขนมา
เนี่ยของเล่นพวกเนี้ยของเล่นเด็กจิ๋วตอนเล็กเนี่ยพวกเนี้ยไม่ได้เอาไง
จะทำยังไงดีคะเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
จะทำยังไงดี
ตอนนี้กำลังมึนตึ๊บอยู่ในดง
หมื่นตึ้มมากแล้วก็
ของเล่น
วันนี้ไม่มีใครมาช่วยนะอยู่กันเนี่ย3 คน <laughs> แล้วไงรู้ป่ะโทรไปเรียกคนที่ปกติจะเรียกมาช่วยขนของอะไรได้อะวันนี้ไม่ว่างอีกไม่สบาย
รู้มั้งเนี่ยรู้
<laughs> ไม่สบายจริงหรือเปล่า
อืม
<laughs> นั่นแหละอะ
ทำไงดีอะ
ไม่รู้จะเคลียร์ไงดีเนี่ยโอ้ยตายตอนนี้เคลียร์ไปได้ 10% นะคะ
ติดเองเหรอ
ซึ่งใช่ซึ่งไอ้ส่วนมากที่แกะออกมามันก็จะเป็นฮอตทอยและกันดั้มกันดั้มและฮอตทอยและกันดั้มและกันดั้มของพวกนี้มันโดนแพ็คมาตั้งแต่บ้านเก่าที่อีป้อมกับตอนนั้นถ่ายคลิปด้วยนะอีป้อมกับพิมพ์ช่วยกันแพ็คอะห่อแบบ
ก็เป็นปิดเทอม
bubble แบบเนี้ยเป็นช่วงปิดเทอมสักปีหนึ่งแม้ว่า2
สักปีหนึ่ง
ปีแล้วล่ะนานแล้วตอนนั้นพิมยังเด็กน้อยอยู่เลยแล้วก็ช่วยกันแพ็คเก็บนานมากเพิ่งได้ย้าย <laughs> เพิ่งได้แกะเนี่ยจะมีของที่ต้องขนลงนี่ก็มีแรงงานมาเพิ่มอีก1 คนนะคะเป็นอุปกรณ์ไฟของช่างเราจะเอาเพราะว่าตอนนี้ช่างจะย้ายไปทำงานที่ชั้น3แล้วก็เดี๋ยวย้ายลงไป อันนี้คือกล่องเปล่าและลังกระดาษที่จะเอาลงไปทิ้ง เดี๋ยวต้องเอาไปย่อยก่อนแล้วก็ เอาไปขาย อาม่าชอบมากเลย ขายได้ที70 บาทอะไรอย่างเงี้ย พักกินข้าวหิวข้าวมาก เมื่อเช้านี้คือซื้อกาแฟมาแล้วกินไปแค่แก้วครึ่งแก้วแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยไง แล้วกลับมาก็ขนของลู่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 หิวมากนี่เที่ยงครึ่งละ แล้วพี่สาวไม่ยอมพัก พี่สาวบอกว่ายังไม่หิวอ่ะช่างเก็บสีตู้ต่างๆเนี่ยเพิ่งทำเสร็จแล้วก็กลับไปตอน2 ทุ่มเมื่อวานนี้เองสดๆร้อนๆแล้ววันนี้เราก็ทำความสะอาดแล้วย้ายเข้าเลย แผนก็คือว่ารื้อของตืดๆ categorize แบบว่าจัดประเภทอ่ะนี่โมเดลนี่กันดั้มแล้วก็เดี๋ยวจะเอาพวกเนี่ยของออฟฟิศต่างๆ ที่เรามานั่งทำงานที่นี่เนี่ยมันจะมีจอ มีปรินเตอร์มีเอกสารอาจจะย้ายขึ้นไปละ เพราะตอนนี้มันคือตรงนี้มันก็คับแคบแล้วมันแบบของมันก็ลำบากลำบนบางทีมันวางไม่พออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โมเดลก็คือจะจัดเข้าตู้ แต่ปัญหาคือโมเดลจะจัดเสร็จไหมมันเยอะมากคงไม่เสร็จหรอกคงวันนี้คงไม่เสร็จ แต่ว่าอาจจะเอาของเดี๋ยวเช็ดเสร็จจะเอาของพวกออฟฟิศขึ้นไปก่อน เจ็บไหล่มากเลยพี่อู ตอนนี้นะคะ บาดเจ็บไปแล้ว เพราะเนี่ยเจ็บไหล่ข้างเนี้ยไปยกกล่องหนังสือหลายกล่องไปหน่อย ตอนนี้เป็นไงบ้างคะตรงนั้นเคลียร์ไปได้เยอะแล้วนี่ เสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้แทนแท้ๆ <laughs> อันนี้หมวดอะไรคะเนี่ย
อันนั้นหมวดฮอตทอยและกันดั้ม
อันนี้กันดั้มนี่
ใช่
กันดั้ม ฮอตทอย
แต่กันดั้มนี่ยังไม่ได้ต่อเลยนะ
คือเหล่านี้เป็นหมวดที่คือยังไม่ได้แกะออกจากกล่อง นี่คือกันดั้มทั้งหลายแล อยู่ในเนี่ยห่อมาเป็นก้อนๆ หมดเลยเลยนะ หมดเนี่ยกันดั้มหมดเลยไหนเปิดดูซิ เป็นยังไงเนี่ยเขาจะห่อมาเป็นชิ้นๆแบบนี้อีป้อมอ่ะเนี่ย ห่อมาแบบนี้นะคะ อันนี้เขียนไว้บริเมนต์ นอกนั้นจะเป็นพวกโมเดลต่างๆ ซึ่งแบบเป็นดิสนีย์บ้างอะไรบ้าง นี่ไง อันนี้เรื่องแอเรียลเนี่ยห่อเป็นถุงๆแบบนี้นะคะเต็มไปหมดเลย ยิ่งกว่าร้านขายอีก อันนี้ฮอตทอยที่ wrap มาที่เป็นตัวอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนแกะขึ้นมาเนี่ย หน้ามืดอ่ะ มันหน้ามืดอะค่ะ คลิปที่แล้วที่จัดห้องอ่ะ แล้วแม่ก็บ่นว่าลิ้นชักมัน เล็กเตี้ยใส่อะไรไม่ได้ แล้วมีหลายคนมาแสดงความเห็นใจว่าโดนเหมือนกันที่บ้านแบบหงุดหงิด แล้วบางคนบอกให้แม่ทุบลิ้นชักทิ้งหรือบางคนบอกว่าให้เอาออกไปเลย แล้วมีบางคนว่าแม่ว่าบ่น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 อยู่ได้ เอาอีกแล้วนี่ เราจำได้ว่าเธอมาวัดแฟ้มเราตอนที่บอกว่าจะทำชั้นอะมาวัดว่าแฟ้มเราต้องสูงเท่าไหร่เราก็ให้วัดไปเรียบร้อย
วันแล้ว
ว่าแนวนอนนี้เหรอแนวนอนเหรอเหรอ
ไม่กลัวอันนี้มันปรับระดับได้นี่เดี๋ยวเราปรับระดับให้
อ๋อแล้วถ้าปรับแล้วมันจะได้ไหมมันเหลือตั้งเยอะนะ
ได้ไหม อุ้ยไม่ได้อะ
นั่นน่ะสิ หรือว่าต้องปรับอันนี้ลงด้วย
ใช่ต้องปรับห่างออกแบบนี้
ตายแล้วอีกช่องที่มันแคบๆไว้ใส่อะไรอ่ะ
เออ
อันนี้อีกอันนี้เนี่ยกะว่าจะตรงข้างล่างจะใส่หนังสือก็มันใส่ไม่ได้ใช่ไหม อ่ะเราก็เลยเอาออกอ่ะเอาออกก็น่าจะใส่ได้แล้วทีเนี้ยก็เลยบอกงั้นข้างบนก็ใส่พวกพ็อกเก็ตบุ๊กหนังสือท่องเที่ยวซึ่งไซส์ก็จะมาตรฐานเล่มเล็กๆแบบนี้ เขาไม่ เขาเอาที่เขาได้เขาได้แบบฟิตมากอย่างนี้ไม่ได้อ่ะ มันน่าจะ อย่างน้อยมันต้องแบบ เหมือนชั้นหนังสือบ้านเก่าอ่ะมันจะพอดีแต่ทำไมอันนี้มันไม่พอดีเลยสักอย่างเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
จริงๆก็วัดกันหมดแล้วนะ
อ่ะพี่อู๋ก็ปรับชั้นให้ใส่ได้แล้วแฟ้มนะคะ แล้วก็แฟ้มมีไม่เยอะแล้วเดี๋ยวมีอีกหมู่หนึ่งก็ไว้ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมเอ๊ะแล้วก็ชั้นเยอะมากเลยไม่รู้จะใส่อะไรดีอ่ะ ใส่อะไรดี
มันสูงเกินไปด้วยนะ
มันสูงด้วยใช่ถ้าจะปีนนะแค่ต่อเก้าอี้ก็ยังไม่ถึงเลยต้องใช้บันไดอ่ะบันไดแบบอย่างนั้นอ่ะ
บันไดต้องแบบว่า6-7ขั้นเลยอ่ะ
บันไดอย่างนั้นน่ะถึงจะขึ้นได้อ่ะน่าจะต้องไว้อะไรที่แบบว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนานๆใช้ทีหนึ่งเช่น
เออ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 
<laughs> เช่นอะไร
อะไรครับคุณแอบมาจัดโต๊ะแล้วเหรอ
ใช่
ไม่ใช่หนังสือแล้วเหรอ
เหนื่อยเนี่ยไม่ท้อแท้มากเลย
พาดูเลยต้องจัดเป็นปีอะไรเสร็จ
แค่เทของออกมาจากกล่องเครื่องเขียนบ้านเก่าก็ไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วก็เหนื่อยแล้วอ่ะฮะ
ต้นไม้เห็นไหม
เห็นแล้วนะ
โอ้ยแดดกำลังดีเลยครับมุนตอนบ่าย เนี่ยมองไปข้างล่างจะเห็นบ่อปลา แล้วก็สวนเห็นไหมเห็นไหม
ได้ข่าวว่าประสบปัญหาเดียวกันเหรอคะ
นั่นตัวใหญ่แล้วเนี่ยต้องยุบชั้น ปลาต้องยุบชั้นออกไปเลยชั้นหนึ่ง
ฮะ
ยุบออกไปเลยชั้นหนึ่ง
เอาฉันออกอ๋อนี่ไงเอาออกแล้วก็มาซ้อนตรงนี้เพราะว่า
อันนี้คือวางชั่วคราวนะเพราะว่าห้องโฮมจริงๆพวกนี้ต้องอยู่ห้องโฮมชั้น3หมดเลยแต่ว่ามันยังไม่เสร็จอีกนาน
แต่ห้องโฮมเนี่ยอีกนานแน่นอน
แล้วก็
ห้องโฮมมองลงไปชั้น3สิคะ
เราต้อง
เปรียบอย่างอีกโลกหนึ่งน่ะเห็นไหมเห็นไหมเป็นกองไม้อยู่เลยใช่ไหม
ฉะนั้นเราต้องการที่จะมาวางก่อนว่ามันมีอะไร
อ่ะ
หายหรืออะไรครบหรืออะไรไหม
ทานอนรองเท้าหลุด
อ้าวคนคุมงานมาแล้ว
ผู้ช่วยมาแล้วนี่ผู้ช่วยมาช่วยจัดบ้าน
นัชชา มา
อ่ะ
ไปแบกลังหนังสือมา
แบกไหวไหม ไหวเหรอไม่ไหวหรอกมันหนักมันหนัก
พูดเล่นพูดเล่น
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 พูดเล่นไม่ต้องยาเดี๋ยวหลังหักอีก พอจับเครื่องเขียนตัวเองแล้วเหมือนคนบ้าเลยอะ
ทำไมอ่ะ
คือแบบซื้อมาทำไมเยอะเธอดูดิอันนี้คือมีตัวหนีบไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ บ้าปะ
อืม
มีกระดาษโน้ตซึ่งอันนี้แค่ส่วนหนึ่งแล้วมีอยู่นี่อีกลังหนึ่งคือมีกระดาษโน้ตเนี่ย3กระบะ
อืม
จะโน้ตอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
แล้วมีปัญหาลิ้นชักเตี้ยไหมฮะ
มีนี่ย้ายแล้วไงอันนี้ไม่เตี้ยอันนี้ดีมากชอบเนี่ยมันเห็นไหม
โอ้มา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 แคมุนไม่เลยไม่
อะไร
ลิ้นชักนี้เอาไว้ใส่โน้ตบุ๊กเอาแบบไว้นี่แคมุนใส่โน้ตบุ๊กแล้วแคมุนก็เสียบสายทุกอย่างขึ้นมาแล้วมันก็มีเนี่ยพัดลมระบายอากาศอยู่ข้างในนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ไงแล้วโน้ตบุ๊ก แคมูนเนี่ยจะมาเสียบปลั๊กนี่ทะลุเข้ามาในนี้เห็นไหมจะมีช่อง เนี่ยมันจะมีช่องอยู่มีปลั๊กอยู่ข้างในเห็นไหมมีสายแลนมีอะไรเรียบร้อยโน้ตบุ๊กเสียบไว้ตรงนี้ค่ะโต๊ะได้ clean clean
ขอเอ็กซเรย์ดูขาก่อนนะ
เข้าใจไหม
แล้วเครื่องเขียนอ่ะ
คะ
ให้คุณอยู่นู้น
ว่าขาดีขึ้นหรือเปล่า
หมอคะช่วยรักษาดิฉันด้วยค่ะดิฉันปวดหัวมากค่ะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ รักษาแต่แขนหักขาหัก
ปวดหัวรักษาไม่ได้แล้วนี่คนไข้คุณเหรอคะเนี่ย โอ้โห
ไม่ใช่อันนี้จะเป็นคุณหมอ
ไหนแล้วคนไหนคนไข้อ่ะเอาคนนี้ค่ะหาคนเดียวโอเค
น้าชาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไปจับเวลา
จับเวลาคืออะไร
เขามาดูลุงอู๋เนี่ยลุงอู๋ทำอีกนานวะเนี่ยเดี๋ยวต้องจับเวลานะ แล้วก็บอกแม่เอาโทรศัพท์มาเร็วต้องจับเวลาลุงอู๋
ไหนไปดูได้จับยังไง
เสร็จแล้วแม่ก็บอกรู้นะจะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไรจับเวลาแล้วบอกเอามาให้ป้ากวางดูป้ากวางโทรศัพท์แม่จับเวลาได้ แล้วก็สักพักเงียบหายไปเลยอันนั้นชาไปไหนไปจับเวลาไปดูเขาจับเวลา แล้วชาทำอะไรจับเวลาอยู่เหรอ
ไม่จับนานจังอ่ะ
ฮะ ทำไมจับนานเนี้ย ฮะ
แล้วมาอยู่ในดงอะไรอะช้ามา
ดู TikTok ใช่ไหม
จับเวลาหรือเปล่า
นั่นเลื่อนปัดเลยดูอะไรอ่ะ YouTube ดู YouTube ทำอะไร ดูคลิป บ้าบอ
แคมอนทำอะไรอ่ะ
หินแตก
หรือมันแตกอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่ามันน่าเราน่าจะทำแหละเพราะว่า
ทำไงถึงแตกฮะ
มันไม่น่าจะแตกอยู่แล้วนะ คือตอนแรกนี่วางเนี้ยเราหยิบมันขึ้นมาแล้วมันชนหยิบจากเลื่อนไปตรงเนี้ยแล้วมันชนมุมอ่ะชนเบาๆเองนะหินแตกกระเด็นออกมาเลยอ่ะ
เหรอวันแรกแตกเลยเหรอแคมุนเฮ้ย
โอ้ อะไรเนี่ยดูดิโหอันนี้เอากาวติดได้ไหมอะฮะ
นี่มันบอบบางขนาดนั้น
กาวติดได้ปะน่าจะได้นะ
พอได้
เดี๋ยวกาวติดแล้วกัน
สวัสดีค่ะอุ้ย
กลับจากโรงเรียนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครไปรับเนี่ย
อากงค่ะเพราะว่าป้าแม่ไม่ว่าง
อากง พาแม่ยุ่ง
ทำอะไร
มาก็ดีละช่วยจัดของเร็วนี่
อุ้ย
ละนี่ละนาดมาก ดูนี่ไปดูฮอตทอยปลานี่จัดเต็มตู้แม่ยังไม่ได้ดูเลย
หนูเป็นคนห่อเองนะคะฮอตทอยอ่ะ
ดูเป็นคนห่อเหรอ
อ๋อไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่เป็นคนห่อ มันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีแบบขาหกขาหักด้วยอ่ะ
ฮะ
ขาหักก็มีดูดิ
ขาหักทำอ้าวทำไมอ่ะ
ก็เนี่ย
คนห่อห่อไม่ดีใช่ไหม
เฮ้ย
ดูโจ๊กเกอร์นะ
เฮ้ย เอ้าทำไมขาแปรไปแล้ววะ
หักเลยหักแบบหักเลยอ่ะ
หักบล็อกเลยเหรอทำไมอ่ะมันโดนทับกันเหรอ
ใช่ ตรงนั้นนะ
ซ่อมได้ไหมอ่ะ
ซ่อม
กาตาช้าง
ได้ซ่อมได้จะมีพวกที่เป็นแบบหนังลอกเต็มเลยครับมูลดูดิ
ยังไงอะฮะ
มีหลายตัวเลย
จำได้ว่ามีใครอะที่เป็นคนน่ะเรื่องอะไรนะ เขาเคยหนังลอกตั้งแต่ซื้อมาแล้ว
Guardian of the Galaxy
เออใช่
นี่ไง Guardian ฮะ
ว้า น่าเกลียดมาก
โมเดลที่มันเป็นหนังแบบนี้มันจะมีอายุของมันมันจะลอก
ซื้อใหม่เถอะค่ะทิ้งไปเลย
เฮ้ย ไม่ได้นะตัวตั้งแพง
ไม่เป็นไรเหมือนผ่านแบบสงครามมาแล้วก็เลย
ผ่านสงครามมาพิมพ์บอกว่าถือซะว่าเขาไปผ่านสงครามมาได้ไหมป๊า
ใช่ แล้วก็บางตัวเนี่ยที่เมื่อก่อนไม่เคยลอกอยู่นี้ก็ลอกนะอย่างเช่นตัวนี้
ไหน
เนี่ยอันนี้ก็เริ่ม
ไปห่อไว้นานอากาศมันร้อน
ผู้หญิง
เนี่ยหนังเนี่ยใช่
อ๋อเริ่มละพี่สาวบอกว่าห่อไว้นานแล้วมันร้อนมันเลยลอกเหนียวเลยเหรอ
อืม อืม
อิวดูดิ
คือเขาจะดูคลิปไงแต่
มีสมาธิดีมากในการดูคลิป
สาว
แทนทางไปไหน
จะไปแหว เดินอ้อมไปเร็วๆสิ จะตกใจจริง ตกใจก่อนน้องก่อนน้อง
ดู
น้องตกใจจริงว่าแสดงว่ามันมีสมาธิในการดูมาก
แล้วพอดูเสร็จแล้วเขาก็เล่าเป็นเรื่องเป็นราว
โอ้ รู้เยอะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน5 นาทีแล้ว ง่วงมากก็คือจัดมาทั้งวันเลยนะได้แค่เนี้ยในตู้ยังโล่งอยู่เลยอ่ะขอเมาปลานิดนึงป้าบอกว่าอะไรแม่เลือกเลยจะนั่งโต๊ะข้างไหน แม่บอกให้ป้าเลือกก่อนเลยป้าบอกไม่ให้แม่เลือกเราก็อ่ะงั้นนั่งข้างนู้นแล้วกันเพราะมันจะใกล้ปรินเตอร์ปรินเตอร์จะอยู่ตรงนั้นมันจะได้สะดวก จัดของจัดแฟ้มขยับชั้นอะไรป้าขยับให้เสร็จ
แหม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 จัดของอะไรเนี่ยดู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 
เรียกว่าหมกของ <laughs> หมกของอย่าไปเปิดอย่าไปเปิด คือจัดไม่ไหวก็คือเอาเข้าแล้วอ่ะแล้วก็จัดเก๊จัดอะไรเสร็จเรียบร้อยป้าบอกแล้วป้าเองด้วยก็ไปจัดตู้เธออ่ะเอาพวกกันดั้มพวกฮอตทอยเข้าไปก่อนเพราะว่าเตรียมสำหรับเดี๋ยวจะเอาลงไปข้างล่างใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยมานั่งอ้าวโต๊ะนี้มองไม่เห็นตู้ปลาคือเดี๋ยวจะมีตู้ปลาตรงนั้นไงแต่ถ้าโต๊ะที่แม่เลือกเห็นตู้ปลาจ้า ทำไงอ่ะเปลี่ยนสิย้ายเราก็เลยต้องย้ายของเนี่ยย้ายมาได้2เก๊ะที่เหลือบอกป้าย้ายให้เลยด้วย ไม่ย้ายนะเชียร์
ขอโทษ เดี๋ยวพาดูตู้ปลาก่อนนี่เป็นหุ่นเหล็กครับหุ่นเหล็ก นี่ก็หุ่นเหล็กยืนมันเยอะมากเลยนะอยู่ข้างในเนี่ยมันยืนเบียดกันนิดนึง
<laughs> เดี๋ยว ป้าไอ
อันนี้กันดั้มกันดั้ม
เราไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเธอปวดหัว
ทำไมอ่ะ
คือมันเยอะมากเลยแล้ว
อ้าวผมไม่เห็นป้าเรียงเหรอเนี่ยกันดั้มกันดั้ม
ก็ตะกี้นี้เราก็เรียงของเราเราก็ไม่ได้มองเธอไง
อันนี้ก็ มีเศษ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  นี่เป็นฮอตทอยนี่มีฮอตทอยโอ้อันนี้มันยืนแบบว่า เบียดกันมากเลยอ่ะ เนี่ยมันอยู่ข้างใน
ป้าเดี๋ยวเวลาที่ชั้น3เสร็จแล้วป้าต้องเอามันลงไปยืนข้างล่างอ่ะ ป้าจะเอามันลงไปยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าป้าเล่นแกะออกมาจากพลาสติกไอ้แรปที่เขาแพ็คไว้หมดแล้วอ่ะ
ก็ถือไปทีละตัวทีละตัว
มันจะต้องถือกี่ร้อยรอบอ่ะ ไม่ทำไมมันถึงได้แกะออกมาทำไมไม่ห่อไว้ในแพ็คอ่ะ
ก็จะมาสำแดงก่อนว่าอันเนี้ย ปาว่าจะขายอ่ะเนี่ย
อ๋อมันคือดูว่าบางตัวจะขายบางตัวจะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที่นอนเป็นศพอยู่เนี่ย ใช่ แต่ว่าตัวที่ขายมันจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยนิยมที่
จะขายไม่ออกแน่นอน
จะ นั่นน่ะสิ
มันจะขายได้
ส่วนใหญ่ป้าจะชอบไอรอนแมนนี่ไง
ไอ้ที่มันจะขายได้เธอก็ไม่ขายหรอกใช่ป่ะ
อืม เดี๋ยวเราคิดก่อนได้แค่นี้ก่อนนะ
จะไปนอนแล้วไม่ไหวอ่ะ
บ๊ายบาย